สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับ เอส พี Center Car ของเบ้งนะฮะ เสรีไทย เจ็ดสิบ นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็เป็นสิ้นเดือนนะฮะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกหก นะฮะ เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถกระบะนะฮะ ถูกๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ด พันนะครับ ด้านหลังผมนี่เลยนะครับ เป็นเจ้าตัวนะครับ Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ สองจุดสอง นะครับ Double Cab เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะฮะ ราคาน่าจะต้องมากนะฮะ แล้วก็สภาพตัวรถสวยกริบๆเลยนะฮะ รถบ้านด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถกระบะผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ด พันนะครับ ผมแนะนำเลยนะฮะ ด้านข้างนี้เลยนะครับ คันด้านหลังนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับ เป็นรถกระบะแบรนด์รองนะที่ได้เป็นออปชั่นฟังก์ชันที่แบบว่า นะครับเหลือๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้โครงสร้างตัวรถนะฮะที่ดีไซน์ดูนะฮะแข็งแรงมาก แล้วก็จะเป็นในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีในส่วนตัวแม็กเลเนอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของนะครับ Mazda สอง เอ้ย Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์นะฮะ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัว บี ที ห้าสิบ คันนี้น่าสนใจไงครับ ตามมาครับผม อ่านะครับสำหรับด้านหน้านี้นะครับก็เป็นตัวรถกระบะนะฮะเจ้าตัว Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ สองจุดสอง Pro นะครับอ่า Double Cab นะฮะตัว Highlander นะครับยกสูงปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นั่นเองนะฮะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เองนะครับคันนี้นะเป็นรถบ้านด้วยสวยๆนะครับอันนี้สภาพที่เพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมาถ่ายให้ลูกค้าได้ดูก่อนเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับนะก็ตัวนี้คือคุ้มมากในส่วนตัวเจ้าของเก่าเนี่ยคือเขาไปทำในส่วนตัวไฟโปรเจคเตอร์มาให้ แล้วก็ติดแม็กเลเนอร์ด้านหลังมาให้มีกล้องถอยหลังมาให้อีกนะครับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเออนี้ได้เลยนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขานะฮะก็ นะฮะราคาน่าจะต้องมากนะผ่อนอยู่ประมาณ หกเจ็ด พันนั่นเองนะฮะราคาขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบสอง นะไม่ใช้งานนะครับ สองแสนสามหมื่น โลนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับตกอยู่ประมาณ สองหมื่น โลต่อปีนะครับก็ปี สิบสอง นะ สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณ สิบเอ็ด ปีนะ ก็ สองแสนสาม สองหมื่น โลต่อปี ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับนะ กับบอดี้โครงสร้างตัวรถสีเดิมๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่านะครับ น่าใช้งานนะ ต่างจังหวัดนะ น่าใช้งาน แล้วก็สำหรับลูกค้าที่นะครับ สนใจคันนี้ อยากออกรถคันนี้นะ ผมขอเพียงรายได้อยู่ประมาณ หมื่นหกพัน นะครับ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้งบดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ อ่า สนใจติดต่อมาด่วนเลยนะครับ อ่ะ มาดูนะคันนี้ไฟหน้าจะได้เป็นนะครับ โปรเจคเตอร์เลนส์นะครับโคมไฟแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย อ่า นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยที่เป็น แอล อี ดี แล้วนะ นะครับ ตัวรถนี่จะได้เป็นสีฟ้าเขียวนะครับ นะ สีฟ้ามิ้นท์นะครับ อ่า กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำนะครับ นะ สีมีโลโก้นะครับ มาด้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ บางๆเลย บางๆเลยนะครับ รัดด้วยกับยางนะครับ คันนี้จะได้เป็นยาง Dunlop นะฮะ ได้เป็นยาง Dunlop ไซส์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นี่เลยนะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้ตัวคาลิเปอร์นะครับ กรอบคาลิเปอร์ Brembo ติดมาให้ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะฮะลูกค้ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆเลย ดูนะฮะ เดิมๆเลย สวยๆนะบันไดข้างอลูมิเนียมนะครับ กระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกสีโครเมียม มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับ เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะ กระจกต่างๆก็จะเป็นของตัว Mazda เลยนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนตัวแม็กเลเนอร์ด้านหลังผมเปิดมาให้ดูก่อนนะครับ มันสามารถปิด โอ้โห สวยนะครับ รับรองแน่นอนนะครับ ตั้งของด้านหลังไม่เปียกแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถทุกนะครับต่างจังหวัดนะครับ กันฝนได้นะครับ แข็งแรงเลยตัวนี้นะ ไปติดเองก็หลายหมื่นอยู่นะ ไปติดเองหลายหมื่นอยู่นะอ่ะตัวคัสทรงคัสซีนะฮะเดิมๆเลยนะลูกค้า นี่ดัมเบรกหลังนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบ ไฟท้ายนะครับ เขาไปทำเป็นสีรมดำนะ หล่อ คือตัวรถอะสีเขียวนะครับทำเป็นสีรมดำแบบนี้หล่อเลยนะฮะ บอกได้เลยว่าหล่อมากนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ บี ที ห้าสิบ Pro ติดมาให้แล้ว มีกล้องถอยหลังติดมาให้แล้ว นี่นะฮะ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย มาดูช่วงล่างนะครับนะโหติดตัวนะครับกันสะบัดมาให้ด้วยนะฮะ สวยๆนะครับ มีแม็กเลเนอร์ นี่นะครับ ตัวนี้ของตัวแม็กเลเนอร์อ่าแล้วก็นะด้านหลังเขาจะมีโช้คมาให้นะครับ เพียงลูกค้านะ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยได้เลย นี่นะครับ ปล่อยได้เลย มันจะมีโช้คมาให้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็นะเป็นแบรนด์แม็กเลเนอร์เลยนะครับ สวยๆนะกันแดดกันฝนนะครับกันของได้เลย นี่นะครับก็สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่หรือว่า add ไลน์เบอร์ผม เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็เข้ามาได้เลยนะฮะที่เสรีไทยเจ็ดสิบเราเปิดบริการทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะฮะเวลาจะปิดก็นะฮะดึงตรงนี้ มามันต้องดึงสองข้างนะฮะลูกค้า นะครับอันนี้ผม รีวิวอยู่นะฮะเนี่ยมันจะดึง ลงอย่างนี้อ่า นี่เลยแล้วก็ดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาปิดให้ นะครับเพราะว่าถือกล้องอยู่นะครับ อ่ะไปดูภายใน ภายในจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลย นะตัวนี้คือภายในอ่ะเหมือนรถ Ford นะครับเหมือน Ford Ranger นะครับเพราะว่าผลิตในโรงงานเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละยี่ห้อเท่านั้นเองนะครับภายในคล้ายๆ Ford เลย นะครับนี่นะครับ สวยๆนะฮะ อ่าพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับเกียร์ออโต้นะครับ นะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยแม้ทั้งกระทั่งกุญแจก็เหมือน Ford เลยนะครับ เบาะก็จะเป็นแบบ manual นะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยเขาหุ้มมาใหม่แล้วนะครับ น่าจะซื้อมาหุ้มเองนะครับ ไมล์สองแสนสามนะครับ นี่นะฮะ โอ้สตาร์ททีเดียวแบบไอ้นี่เลยนะครับ นะ เบรกมือ มีมาให้ครบแอร์ manual แล้วก็จอติดมาให้แล้วนะครับของ Pioneer นะฮะ นี่แล้วก็ central lock จะอยู่ตรงนี้นะ อ่า central lock เขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะตัวนี้จะเป็นท่อ นะครับท่อแต่งนะ เป็นท่อแต่งนะครับ นี่ท่อจะอยู่ตรงกลางนู่นนะ นี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ไปดูห้องเครื่องกันครับดูไฟเขาสวยนะเวลาเราเปิดนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ สวยมากนะครับหลายบาทอยู่นะนะครับหลายบาทอยู่ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับก็ติดคำโชคมาให้ ตัวเครื่องดีเซลนะครับเป็นตัวเครื่อง เอ็ม แซด ซี ดี นะครับนี่เลย นะห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยเงียบมากนะครับ นะ นี่นะครับไม่มีควันขึ้นไม่มีไอน้ำขึ้น นะครับเดิมๆรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลย สวยๆนะฮะสวยๆเลยเบรก เอ บี เอส นะครับก็สนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ อ่าคันนี้ยังไม่มี เนื้อคู่นะ ยังไม่มีเนื้อคู่นะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ สนใจติดต่อด่วนเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะคันนี้ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดสอง Pro Double Cab เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับรายได้อยู่มา หกหมื่นหกพัน นะฮะออกคนเดียวได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมไมค์คาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ